แขกรับเชิญของเราเธอได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่ของอาหารเสริมเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าลองมาหมดทุกอย่างทุกชนิดทุกประเภทแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเธอจะมีประสบการณ์ดีๆมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับคุณนาถนภารอดวัฒนากุลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องลองอาหารเสริมสารพัดชนิดนะชีวิตมันเป็นยังไงคะ
คือเป็นคนที่ชอบทดลอง เป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน
นั่นแต่ชีวิตเป็นอะไรถึงต้องไปทดลอง มันมีปัญหาอะไรกับชีวิต
อ๋อตอนนั้น เริ่มอายุมากขึ้น แล้วก็
ค่ะ
อืม
ตัวเองเริ่มเปลี่ยนแปลงเพราะอดีตดิฉันเคยเป็นนางงามเก่า
ครับ
อ๋อเหรอคะนางงามอะไรคะ
อ่ายังมี
นาง
บอกหน่อยบอกหน่อยบอกหน่อย
เขาอยู่ยังมีเขาอยู่
นางงามนพมาศแล้วก็ขวัญใจของแต่ละรุ่นดิฉันกินเรียบค่ะ
อ่า
เหรอคะเมื่อตอนพศไหนเนี่ยต้องบอกพศไหน
เอ่อตอนที่ดิฉันเป็นนะรู้สึกจะพศสองห้าหนึ่งหก
ฮะ
นะคะศาลาใครเช็คชนดิฉันก็ได้เป็นขวัญใจนะ
อ๋อเหรอคะเป็นนางงามจีนเหรอคะ
นี่
อ๋อแสดงว่าสมัยก่อนนี่ก็เป็นนางงามเดินสายเหมือนกัน
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในตองอู
อ่า
อ๋อเหรอคะอืม
ค่ะ พออายุสักเริ่มสี่สิบห้า เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเอ๊ะทำไมเราเริ่มอ่อนเพลียแล้วก็ร่างกายเราเริ่มเหมือนกับจะเป็นหวัดบ่อย
อืม
นะคะแล้วช่วงนั้นอาชีพของดิฉันก็คือเป็นเลขา
อืม
ครับ
เราจะมาไอเขาเขาแค่ๆเจ้านายก็เรียกไปพบว่าเอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนหน้าที่ค่ะก็เลยเริ่มรักตัวเองแล้วก็เริ่มดูว่าทำไมเราเราเริ่มป่วย
อืม ทำไมสี่สิบกว่าเป็นได้เร็วขนาดนั้น
นั่นน่ะสิเพราะนั้นช่วงนั้น
เพราะเพราะพี่เองก็รู้สึกแก่นะแต่รู้สึกแก่ปีนี้
อืม
จริงๆคือเอ่อเพิ่งไปอเมริกากลับมาแล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกปีที่ไปอเมริกาเนี่ยเด็กๆจะบอกว่าวิ่งเดินตามพี่ไม่ทันเพราะพี่จะเดินเร็วมากนะครับแต่ปีนี้ต่างกันเลยครับพี่เดินตามพวกเขาไม่ทัน
เหรอคะ
ปีนี้พี่จะขึ้นบันไดจะต้องโหนราวบันไดจะต้องร้องอึอะอึอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม จะไม่คิดว่าเขาเดินเร็วเหรอฮะ
ไม่ใช่เลย เพราะเป็นกลุ่มเดียวกันที่เขาเคย
อ๋อ
ที่เขาเคยเดินตามหลังพี่
อ๋ออ๋อเห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่
อืม
แล้ว ตั้งแต่ จนถึงหกสิบสองนี่พี่ไม่เคยแพ้ใครเลย พอปีนี้ปีหกสิบสามนี่พี่รู้สึกเลยรู้สึกเหมือนที่น้องรู้สึกเมื่อตอนอายุสี่สิบกว่า
อืม
ตามหลักสัจธรรมนะ
อืม
อ่าก็คือเฮ้ยทำไมเราเพลียง่ายทำไมเราเหนื่อยง่ายทำไมเราอยากจะนั่งพัก
อ่า
ขนาดเข้าไปช้อปปิ้งในห้างเนี่ยพี่เอารถเข็นน่ะ
อ่าฮะ อุ้ยโอ้โหเหนื่อยขนาดนั้นเลย
จริงๆ คือไม่อยากเดินแล้วก็ให้คนที่เขาไปไปด้วยเนี่ยเข็นดูของ
งานเยอะไปเปล่าไม่ได้มีเวลาพักผ่อน
ไม่รู้เหมือนกัน แต่รู้แต่ว่าเหนื่อย
แต่อย่างคุณนาถนภาเองก็ไม่ได้มีโรคประจำตัว
ไม่มีค่ะตอนนั้นแต่แต่มัน
แต่รู้สึกเหนื่อย
เหนื่อย
อ่า
อาจจะเป็นเพราะว่าที่เขาบอกว่าผู้หญิงถ้าเป็นเมโนพอสแล้วก็ร่างกายจะทรุด
วัยทอง
อ่าหลังสี่สิบเก้า
เร็วอันนั่นแหละค่ะดิฉันเป็นตอนช่วงนั้นมันเร็วเกินไป
อือฮะ
ฮะ
เห็นความเปลี่ยนแปลงของสรีระแล้วเริ่มเริ่มวิตกเหมือนกันเพราะผู้หญิงก็ยังรักสวยรักงาม
ใช่
อืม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 
อ่าถ้าคนรักสวยรักงามไม่แก่นะ
น่า
ค่ะก็ต้องเรียกว่าก็ต้องลุกมาพัฒนาตัวเองแต่ยิ่งทำมันยิ่งทรุด
ฮะ
นะคะก็เริ่มเอ๊ะเราอยู่ตรงนี้ถนนนี้มันถนนสายอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นตึกชั้นไหนดิฉันก็วิ่งรอบมาหมด
ครับ
ฮะ
เครื่องสำอางก็เยอะอะไรก็เยอะค่ะ
ฮะ
ก็มันก็ยังไม่ดีขึ้น
คือต้องการจะเสริมอะไรก่อนอันดับแรก
ยังไม่ดีขึ้น ครั้งแรกเลยเนี่ยเราจะเสริมผิวพรรณให้มันเต่งตึงเหมือนเดิม
อ๋อ
ฮ่า
มันไม่ตึงอะมันจะไปตึงที่ที่หู
อ่า
ฮ่า
<laughs> ก็เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงหนักๆเข้าก็ไปพบแพทย์
ค่ะ
ครับ
แพทย์ก็บอกว่าช่วงนี้คุณมีอะไรที่มันผิดปกติทั้งระบบสืบพันธุ์ระบบหายใจระบบอะไร
อืม
อืมอืม
ก็เริ่มใจคอไม่ค่อยดีแล้วนะอาจารย์
ค่ะ
ก็ เอาละอะไรที่มันเปิดมาเจอก็ไปซื้อไปซื้อไปเป็นสมาชิกเข้าไปเป็นสมาชิกมากมายก่ายกอง
ค่ะ
มันยังไม่ค่อยดีขึ้นเลยอ่ะ
ค่ะ
มันได้แต่ทุเราไปแค่ประมาณวันสองวัน
อืม
ยังหาจุดไม่เจอ
ค่ะ
แต่ตอนหลังนี่เริ่มรู้แล้วว่าเราเป็นภูมิแพ้
ค่ะ
อืม
ค่ะ มาประชุมทีไรไม่ว่าจะเป็นมาฟังอาจารย์บรรยงบรรยายที่ไหนกลับไปเนี่ยขับรถเนี่ยเราเริ่มเสียศูนย์แล้วเราขับรถมือเดียวแล้วเราจะต้องหยิบกระดาษบ้วนบ้วนก็สังเกตตัวเองว่าเอ๊ะถ้าเป็นหวัดเนี่ยการเป็นหวัดนี่มันจะต้องมาจากคอระบบพวกนี้ไอก็ไม่ไอแต่ทำไมเสมหะมาจากข้างบนข้างบนก็ไป
อืมอืม
ออกน้ำมูกออกมาทางจมูกอ่าฮะ
พบแพทย์อีก ใช่ใช่จะบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งเราก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยมันเสียบุคลิกนะเวลาเราไปพบลูกค้าแล้วเราไปนั่งบ้วนนั่งบ้วนอะไรอย่าง
อืม
มันไม่สวยใช่ไหมเอ๊ะไม่งามไม่งาม
เงี้ยนะ ไม่สวยอ่ะเรายังติดสวยก็เลยไปพบแพทย์หูตาคอจมูกเขาก็บอกว่าคุณเป็นภูมิแพ้นะ
ค่ะ อืม
ก็ถามว่าการเป็นภูมิแพ้เนี่ยมันจะหายทำยังไง
อ่า
เขาบอกว่ามันไม่หายหรอกมันต้องกินยาตลอดชีวิต
อืม
เอ๊ะแล้วถ้ามันไม่หายจะรักษาทำไมใช่ไหมคะดิฉันก็เริ่มมี
อืม
question
แม่มันต้องดูแลถึงไม่รักษาก็ต้องดูแล
ค่ะก็ทานยาค่ะอาจารย์ทาน
อืม
อ่า
ยา
อืม
เขาบอกว่าพอทานยาตัวนี้เนี่ยมันก็จะไปมี side effect ต่อหัวใจนะมันจะบีบหัวใจโอ้ถ้าบีบหัวใจก็อย่าเอาเลยเพราะว่าหัวใจเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉันรักมาก
อ่าแน่นอน
อ่าอ่า
เพราะร่างกายของคนเราจะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องหัวใจที่ดี
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะมันจะสั่งงานสั่งอะไรหัวใจมันต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายก็เลยงดตัวนั้นก็กลับมาอีกมาหาอาหารเสริมอีก
อ่า
อืม
ตอนหลังก็เริ่มมีไอ้เม็ดใสๆอะไรๆมาก็ไปเป็นสมาชิกทำโน่นทำนี่เอ๊ะมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะ
ค่ะ
ไอไอภูมิแพ้ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีค่ะยังบ้วนทิ้งบ้วนทิ้งกันอยู่เลยอ่ะยังมีความรู้สึกว่ามันน่าเกลียดน่ะ
เออเออเออฮะ ครับยาหมอก็ไม่อยากทาน
แล้วแล้ว ไม่อยากทาน
อาหารเสริมตัวอื่นก็ไม่ได้ผล
อ่าแล้วแล้วแฟนก็บอกว่าแล้วจะไปหาทำไมหมอเอาก็มันก็ต้องไปอ่ะไม่สบายไปไม่ไปหาหมอฉันจะไปหาใครล่ะเขาก็ว่าอย่างเงี้ยเถียงกัน
อ่าอ่าเป็นเรื่องถูกต้องเป็นเรื่องถูกต้องครับใช่
อ่า
อยู่นั่นแหละเฮ้ยทำไงดีล่ะเขาบอกอย่างนั้นคุณต้องออกไปอยู่ต่างจังหวัดอ่ะออกก็ออกทิ้งงานไปเลยไปอยู่ต่างจังหวัดอยู่สามสี่เดือนอ่าก็โชคดีมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดมันก็ดีขึ้นตอนนี้เราก็คิดว่าเอ้ยเรายังอยากทำงานอายุ
อ่าไปหาอากาศที่บริสุทธิ์อากาศดี
อ่า
ขนาดนี้เราจะมาหยุดทำไมเรายังเห็นว่า
อ่ายังมีไฟอยู่
คนอายุมากๆก็ยังทำงานได้เลย
ครับ
อืม
คนที่หยุดทำงานแล้วเนี่ยสมองก็จะหยุดใช่ไหมคะอาจารย์
อันนี้จะฝ่อ
อืม
อ่าก็เลยกลับมากลับมาเสร็จแต่วันนั้นโชคดีสามีเขาซื้อจานดาวเทียมก็เปิดดูช่องนั้นช่องนี้ตอนแรกก็จะไปเจอของอะไรที่มันเยอะแยะไปหมด
ครับ
ก็สมัครค่ะสมัครซื้อใครว่าอะไรดีซื้อหมดวันนั้นสามีเปิดเจอช่อง
อืม
บิม one hundred
อ่า
อ๋อเหรอ
อ่า
ก็เข้ามาดูเขาบอกนี่นี่นี่เธอเธอมาดูอะไรบอกโอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาโบกไม้โบกมือจะมาบิมเบิมอะไรฉันไม่เอาอะไม่เอาอะไม่บงไม่บิมมาวะ
อ่าเพราะฉันเจอมาหมดแล้ว อืม
แล้วเราก็ถามแล้วมันอยู่แถวไหนล่ะ <laughs> ก็จดเบอร์แอบจดเบอร์ก็โทรเข้ามาบริษัทเขาบอกว่าอยู่ตรงตึก
ก็อ่าอ่า
อาร์ เอส เฮ้ยมันใกล้นี่ถ้าอยู่แถวแถวไกลๆก็คงไม่ไปอาจารย์โชคดีที่
ครับ
ค่ะ
มันใกล้
อ่าอยู่รัชดาเหมือนกัน
เอาละมาได้เรื่องแล้วก็เลยมามาที่บริษัท
ค่ะ ค่ะ
มาขอเขาซื้อเขายังไม่ขายให้เขาบอกว่าต้องสมัครเป็นสมาชิกสมัครอีกแล้วเหรอฉันเบื่อเหลือเกินสมัครเนี่ยฉันไม่ชอบก็เลยมีความรู้สึกว่าอ้าวยังไม่สมัครอยากจะศึกษาให้ดูดูให้แน่
อืม
ไปซื้อหนังสือมาอ่านก่อน
ครับ
ซื้อหนังสือของอาจารย์ว่า
อืม
บิมเนี่ยใครเป็นคนทำ
อืม
และเป็นของใครอุ้ยของคนไทยอ้าวเราเริ่มรู้สึกเราดีใจ
อ่าอ่า
อ่า
เพราะเราเชื่อว่าคนไทยต้องไม่หลอกกันนะคะ
อ่า
ก็ซื้อหนังสือของอาจารย์ไปอ่านโอ้ความน่าเชื่อถือมีมาก แล้วก็คนเป็นพิธีกรก็เป็นดรเสรีซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราศรัทธาท่านอยู่แล้วเพราะเราเคยฟังบรรยายท่านเป็นวิทยากรให้กับบริษัทอยู่ด้วย
อ่า ครับ
เริ่มใจชื้น
อืม
มาสมัครเขาบอกว่าคุณอยู่เขตไหนอยู่นนทบุรีเขาก็หาตัวแทนที่นนทบุรีให้
อืมอืมอืม
ค่ะก็เลยได้สมัครบิม
อืม
แล้วได้ทดลองรับประทาน
ซื้อ ยังไม่ไม่ไม่ทาน
อ้าว
<laughs> ซื้อไปเก็บ
ซื้อไปแล้วเก็บอีก
อ้าว
มั่นใจ
ยังไม่มั่นใจเหรอ
ไปเปิดกล่องดู เอาดีไม่ดีวะเนี่ยเอาไปให้คนอื่นก่อน
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนทราบไหมครับว่ามันทำมาจากอะไรยังไง ศึกษาแล้ว
ทราบแล้วทราบ
อุ้ยอ่าน
ทราบ
แล้ว
ละเอียดขนาด
แล้วนะฮะ อ่
ทราบทราบ
นั้นทำไมจะ
า
อ่านประวัติของคนที่ทำด้วยอาจารย์
ไม่รู้
อ่าทำอะไรมาจากใครนะมาเรารู้หมดละ
อะไรต่ออาจารย์รู้จักหมด เริ่มศรัทธาตรงไหนรู้ไหมคะส้มแขกกับมังคุดสองตัวนี้เพราะว่า
อ่า
อ่าฮะ
เล็กๆเนี่ยแม่เคยสอนว่าถ้าเป็นบิดหรือเป็นอะไรให้ฝนเปลือกมังคุดอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
แล้วก็เลยสึกแต่เอาไปแจกเขาก่อนเอาไปให้คนที่เป็นภูมิแพ้ก่อนคนละสิบสิบสิบเม็ด แกลองทาน
อ๋อซื้อไปแล้วไปให้คนอื่น
ให้เขาไปดูตะเภาให้เขาไปดูตะเภาก่อน
แล้วอย่าไปพิสูจน์กับเขา
ใช่ใช่
พิสูจน์คนอื่น
อ่า
ใช่ เขาก็บอกว่าจะขออีกเขาบอกไม่ได้แกต้องซื้อ
อ๋อพอเขาบอกว่าเขาเขาได้ผล
ใช่
เราก็เลยบอกให้ซื้อ
กลับมาทาน
อ่าฮะคราวนี้ลองเองละ
ถามว่าทานที่ไหนไปนครนายกกลับบ้านไปไปนอนรักษาตัวที่นั่นก่อนอาจารย์
ค่ะ
เช้าสามกลางวันสามเย็นสามแล้วก็มังคุดอีกหนึ่งซองเพราะมังคุดอร่อยมากเนี่ย
อืม น้ำมังคุดนะฮะ
อ่า
อ่าบิมไปบิม ปรากฏว่ารุ่งขึ้นสลบ โอ้โหอ่อนเพลียเปี้ยไปหมดเลย
หืม นี่นี่มือวันเดียว
วันเดียววันเดียว
วันรุ่งขึ้น
มันโอเวอร์โดส
อ๋อเออเออเออ
เขาให้ทานแค่ที่เขาแนะนำนะคะ
อ่าฮะ
ครับ
ปรากฏว่าดิฉันทานซะชุ่มปอดเลย
แต่จริงๆมันไม่มีโอเวอร์โดสเพราะว่ามังคุดมันมันไม่มี
แต่ขอโทษอาจารย์ขาอีกวันเดียวหายค่ะลุกขึ้นไปถวายสังฆทานได้
อืม
อุ้ยดีใจเริ่มดีใจ
อืม
อ่า
แล้วพอมาอีกวันหนึ่งเฮ้ยทำไมตาเราไม่คันปกติดิฉันตื่นนอนตอนเช้าเนี่ย
จะคันตา
คันตามากตื่นมาก็เรียกว่าต้องทำอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
โอ้ คือตาแห้งด้วยฮะ
แห้งด้วยแล้วก็เหมือนทรายอยู่ในตา
อืม
มีความรู้สึกว่าเริ่มเริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น ก็ เริ่มทานต่อ
อืม แล้วตอนนี้ทานต่อเนื่องมาเป็นระยะนานเท่าไหร่ละครับ
ตอนนี้ถ้าถามจริงก็คือประมาณสักหกเดือน
หกเดือนละและอาการทั้งหลายที่มีอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ขับรถสบาย
ขับรถสบาย
ไม่ต้องมาใช้กระดาษไม่บ้วนไม่ถุยแล้ว
ไม่บ้วนไม่ถุยแล้วใช่ไหม
อืม
ฮะ
เจ้าแม่กระดาษที่ชื่อเลยไปไหนต้องเป็นกล่องล้วงขึ้นบ้วน
ฮะ ฮะ
วันนี้ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีอาการเหล่านั้นละ
ขับรถสบาย
ขับรถสบายตาก็ไม่คัน
ไม่คัน
ภูมิแพ้เจอฝุ่นเจอ
ค่ะแต่เพียงแต่ต้องระวังลมนิดหน่อยเพราะหมอก็บอกว่ามันจะเป็นต้อลม
อ่าฮะ
ต้องให้ระวัง
อ่าฮะ
ค่ะ
ดูแลสุขภาพดีขนาดนี้นี่เห็นผลเลยเหรอฮะว่าว่ามาจากสาเหตุบิม
ก็ตอบโจทย์ได้อะคิดว่าต้องใช่
คิดว่าต้องใช่
อ่า
ต้องใช่
พอใช้มาหลายอย่างแล้วนี่เนาะแล้วมันไม่
ใช่
อืม
หายแต่พอใช้ตรงนี้มันหายมันก็น่าจะใช่แล้วเสร็จแล้วหลังจากใช้แล้วแนะนำให้คนอื่นที่ใกล้ชิดใช้บ้างไหม
ใช่ แนะนำค่ะ
ค่ะ
น้องชาย
อ๋อเหรอคะ
อืมฮึ
เขาก็เป็นเหมือนกันนะฮะ
น้องชายมาเป็นมากน้องชายโทรมาจากซาอุดีว่าพี่ผมจะกลับเมืองไทยค่ะพี่พาผมไปหาหมอหน่อยหมอที่ซาอุจะผ่าตัดผมแล้วจะขูดที่ดั้งจมูกผมเพราะผมเป็น
ไซนัสอย่างแรง
ลักษณะไซนัสแล้วก็
อ๋อ
เหมือนกับมีเนื้องอกอยู่ข้างใน
ค่ะ
เขาก็กลับมา
คืออักเสบมากอืม
ฮะ
พอกลับมาดิฉันพาเขาไปหาหมอ
ฮะ
ก็มีการนัดผ่าตัด และก็ผ่าด้วย
ฮะ
พอผ่าเสร็จแล้วดิฉันก็บอกว่าน้องมานี่พี่จะพาไปรู้จักบิม นะ
ฮะ
เขาก็มา
ครับ
แล้วปรากฏว่าดิฉันก็ให้เขาจัดการเรียบร้อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเขาโทรทางไกลมาบอกขอบคุณมากพี่ตอนนี้ร่างกายผมดีขึ้นผมไม่ได้ทานยาหมอที่เตรียมมา
อ่า อืม
สามสี่ เดือนเลยผมทานแต่ตัวนี้
อ่าอ่า
อืม
เขาโทรมาขอบคุณมาก
โอ้นี่ถ้าเกิดรู้ตัวก่อนแทบอาจจะไม่ต้องผ่าเลย
อาจจะไม่ต้องผ่าตัดก็ได้เนาะถ้าเกิดดูแลมาก่อนหน้านี้อืม
อ่าค่ะค่ะไม่ต้องผ่าตัดแล้วมีความรู้สึกว่าเขาขอบคุณมากแล้วทำให้เขาจิตใจดีแล้วก็หน้าที่การงานเขาขยับขึ้น
อืม อืมอืม
อืม
เขาก็ขอบคุณมากเลย
อืมฮึ
คืออย่างหลายคนที่บอกว่าได้ได้กินบิมแล้วเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ร่างกายดีขึ้น
ครับ
แต่จิตใจที่อยากมีชีวิตอยู่เนี่ยมันดีขึ้น
ค่ะ
คือบางทีชีวิตที่มันทุกข์ทรมานกับโรคภัยไข้เจ็บมีความรู้สึกว่าจะอยู่ไปทำไมเนี่ยไม่อยากอยู่แล้ว
ครับ มันรำคาญใจเออแต่อย่างของอาการของพี่ณัฐภานี่ไม่ได้ไม่ได้เป็นป่วยเป็นโรคอะไร
ใช่ แต่ครับ
ค่ะ
แต่มีความหงุดหงิด
มันหงุดหงิดโอ้หงุดหงิดมากมากมากจังเลยอ่ะหงุดหงิดมาก
เออ มันน่ารำคาญจริงๆเลยเพราะไม่เคยเป็นมาก่อน
ค่ะ
เด็กๆก็ไม่เป็นสาวๆก็ไม่เป็น
ค่ะ
แต่มาเป็นตอนอายุมากก็แปลกมากก็เป็นโรคที่เป็นอาการที่ที่ไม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 ่ได้หาเจอได้ง่ายๆ
ค่ะ
และ
แล้ววันนี้อธิบายกับคนที่รู้จักยังไงบ้างฮะ
ก็บอกเขาว่า สิ่งที่เราต้องการที่สุดคือสุขภาพ
ครับ
เงินเนี่ยหาเมื่อไหร่หาได้นะ
อืมฮึ
อ่าฮะ
ดิฉันกล้าท้าเลย
อืมอืมฮึ
หาได้แต่สุขภาพนี่หายาก
อืมฮึ
อืม แล้วเสร็จแล้วคนที่เขาแนะนำให้ดูบิมหนึ่งร้อยเนี่ยเขากินมั้งหรือเปล่าคะ
ให้ค่ะให้ค่ะ
อ๋อเหรอคะอื
ค่ะให้ทาน
<laughs>
ม
ด้วยแล้วเขาก็จิตใจดีขึ้น
อ่าเห็น
เอ อ
ดีขึ้น
ไหม
นะและสิ่งหนึ่งที่มันจะได้เป็นผลพลอยได้มาก็คือเรื่องของผิวพรรณ
ค่ะ
โดยโดยส่วนตัวรู้สึกไหมครับ
ก็รู้สึกว่าผิวมันเนียนๆนะ
อ่าใช่ไหม
บางทีเราเราเราลูบขาหรือลูบแขนตัวเอ๊ะเราก็ยังนิ่มอยู่นะ <laughs> อาจารย์
เพราะเป็นคนรักความสวยความงามไงผมถึงต้องถามประโยคนี้เออเห็นผลไหมฮะ
ใช่ไหมคะบางทีเราก็ยังมีความรู้สึก เออเราก็จะหกสิบแล้วเราคงยังไม่ไม่ ไม่ไม่เลวร้ายเท่าไหร่แล้วนะคิดว่าเราคงกลับมาสวยได้นะอาจารย์
เออ
ไม่ใช่กลับมาสวยตอนนี้ยังสวยอยู่
สวยอยู่
ค่ะพอตอนนี้ก็จะหกสิบ
เออ
แหม
แล้วนะเป็น
นั่น
เออ
คุณย่าแล้วนะคะ
แหละแต่หมายความว่าแววความงามยังปรากฏให้เห็นไง
มันสบายใจอะค่ะอาจารย์
ฮะ
อะไรที่มันมันซื้อไม่ได้อะความสบายใจเนี่ย
อืม อือฮึ แล้วเวลาเพื่อนฝูงถามว่าทำไมทานบิมบิมมันทำมาจากอะไรแล้วอธิบายเขายังไงอะครับ
ได้ได้ดิฉันอธิบายได้เลยเพราะดิฉันศึกษาก่อนว่าบิมเป็นสินค้าของเมืองไทยที่ดีที่สุดนะคะ
อืม
หนึ่งเงินไม่รั่วไหลด้วยดิฉันบอกแล้วดิฉันเป็นคนที่ศรัทธาอะไรที่ทำจากเมืองไทย
อ๋ออ๋อ ครับ
เป็นคนที่ค่อนข้างจะ conservative หน่อยว่ายังไงฉันต้องรักอ่าชาตินิยมแล้วคนที่ทำเนี่ยก็คนไทยทั้งนั้น
อ่าชาตินิยมอ่ะ อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
นักวิจัยก็คนไทย
อืม
อืม
เรามีความรู้สึกว่าแล้วคนไทยก็คงไม่หลอกคนไทย เพราะดิฉันถูกหลอกโดยคนต่างชาติมามามานานแล้ว
อ่าฮะ เจอแล้ว อ้าวแล้วเขาไม่สงสัยเหรอครับเอ้ยมันจะทำจากสเตียรอยด์ไหมมียามีส่วนผสมใช่ไหมฮะเออ
มีมีทุกอย่างคำถามเช่นนี้ มีคำถามเช่นนี้
เพราะว่ามันสารพัด
แล้วไม่ใช่แต่เฉพาะบิมตัวนี้นะแล้วมีอีกตัวหนึ่งข้อเข่ามีคนเนี่ยเขาเป็นมาก
นะ
ครับ
เขาไปเจอกันที่นครนายกดิฉันบอกพี่พี่ลงทุนแค่นี้นะเอาไปเลยกระปุกเดียว
อืม
ดีเลยอย่างนั้นหมอคนนัดพี่ผ่าตัดแล้วนะพี่จะต้องผ่าตัดเข่าพี่ต้องลองพี่เงินแค่นี้พี่หาได้
อ้าว
อืม
อืม
นะคะลองดูปรากฏว่าเขาโทรมาสั่งอีกสอง ก็นำไปให้เขาแล้ว
อืม ฮะ
แล้วไม่ต้องผ่าตัดด้วย
เดี๋ยว ฮ่าไม่ต้องผ่าตัดเนี่ยกำลังจะไปเยี่ยม้เขาเนี่ย
โอ วิเศษจริงๆเลยนะฮะ
ค่ะตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อเพราะญาติพี่น้องเขาบอกให้ระวังกลัวจะเป็นสเตียรอยด์
ฮะ
อ่า
เขาเป็นไปไม่ได้เขาบอกเขาทานอยู่อีกยี่ห้อหนึ่งเราบอกว่าก็ลองดูเพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าคนไม่ป่วยเอาไปให้เขาทานเขาจะไม่ศรัทธา
อืม
ด้วยเหตุนี้รายการของเราถึงต้องมีแขกรับเชิญที่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ตรงเพราะเนื่องจากว่าถ้าเรานั่งพูดไปเฉยๆว่าบิมดีอย่างนั้นบิมดีอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะเป็นการโกหกหลอกลวงเพราะฉะนั้นเราจึงต้องการให้ผู้ที่มีประสบการณ์ตรงมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ
ครับ ครับอืม ใช่ เจอกับตัวเองเลย อืม
เอาละค่ะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยสิคะที่หลายคนอาจจะกำลังเดือดร้อนอยู่ในตอนนี้
ค่ะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าถ้าท่านคิดว่านะคะคิดว่าร่างกายท่านมีปัญหาท่านอยากจะรักษาสุขภาพไว้ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกายสุขภาพใจท่านลองเข้ามาบิมเนี่ยดีที่สุดสำหรับคุณเลยนะคะเพราะดิฉันได้ได้รับการตอบสนองมาแล้วว่าบิมเนี่ยไม่ไม่ทำให้ดิฉันผิดหวัง
ครับ
เพราะการผิดหวังไม่ใช่เรื่องที่ท้อแท้คนเรามันผิดหวังกันได้
อืม ครับ
อืม
ค่ะแต่ดิฉันคิดว่าคนเราผิดหวังนั่นแหละมันจะเป็นครูที่ดีมันจะต้องเจอสิ่งดีแล้วจิตของดิฉันเนี่ยปรารถนาอยู่อย่างเดียวว่าฉันจะไม่ยอมแพ้ถึงโรคภัยไข้เจ็บจะมายังไงฉันไม่ยอมแพ้เพราะพ่อเคยสอนว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไปนะลูกถ้า
อืม อืม
อ่า
ชีวิตไม่ดิ้นก็สิ้นใจ
โอ้โห
พอดิฉันก็ถึงบอกว่าทุกคนต้องมีความหวังเป็นผู้หญิงก็อย่าท้อแท้
อืม ครับ
ผู้หญิงเป็นผู้นำโลกเป็นผู้นำประเทศทุกวันนี้ก็เพราะผู้หญิงใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาให้กับตัวเอง
ใช่ ครับ
เราอย่าคิดว่า เราจะต้อง หยุดอยู่แค่นี้หมอให้ฉันกินแค่นี้
อืม
อันนั้นเป็นหน้าที่ของหมอ
อ่าฮะ
หมอบอกว่ากินไปแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ไม่จำเป็น
อืมฮึ
เราเสริมได้
ครับ
ทุกอย่างมันเสริมได้
อืมฮึ
เสริมทั้งกายเสริมทั้งใจแล้วจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น
ครับ
ทุกวันนี้จะต้องพึ่งตัวเองค่ะไม่ใช่พึ่งคนอื่น
อืมฮึ
นะคะตัวตัวเราเป็นหมอที่ดีที่สุด
ยอดเยี่ยม ครับ
ดูการเปลี่ยนแปลงของร่างกายดูการเปลี่ยนแปลงของจิตใจถ้าจิตใจหงุดหงิดเราเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องเจ็บป่วยเราก็ต้องพัฒนาตัวเราอยู่เสมอ
อืม ครับ
นะคะเพราะดิฉันเห็นอาจารย์เป็นตัวอย่างอาจารย์
โอ้โห
อ่า
ตั้งหกสิบกว่าแก่ดิฉันนะคะอาจารย์ยังไม่ท้อแท้เลย
เออ ครับ
ไม่ค่ะไม่ยอมแพ้อะไรเด็ดขาดค่ะนี่แหละค่ะชีวิตของคนเรานะคะที่บอกได้เลยว่าชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นไปเพราะชีวิตไม่ดิ้นก็จะสิ้นใจครับ
<laughs> ไม่ยอมแพ้ ครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่นาฏนภามากครับขอบคุณมากครับแล้ววันนี้คุณนาฏนภาเองก็ได้มาเป็นตัวอย่างให้กับหลายๆคนด้วยใน
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
การดูแลสุขภาพเพื่อความสวยความงามและก็สุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับ